สำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ตัวกระบะตัวเตี้ยเอาไว้ขนของหนักๆได้นะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับ เป็นตัว 2.4 Entry Z Edition นะครับ ปี 2021 สวัสดีครับนี่ผมโอม Regent Home Car นะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะแต่คราวนี้เป็นกระบะพันธุ์แกร่งกันบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ตัวกระบะตัวเตี้ยเอาไว้ขนของหนักๆได้นะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ เพราะเขาเป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับ น่าใช้งานมากๆเลยสำหรับคันข้างหลังผมเองนะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับ เป็นตัว 2.4 Entry Z Edition นะครับ ปี 2021 แบบนี้เลยนะครับ สีดำนะครับ หน้าของเขาจะเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ ประจำปี 2020 เป็นต้นไปก็คือหน้าหมูป่านั่นเองนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพดีมาก คันนี้ได้มาเป็นปี 2021 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆเลยสีดำนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าตัวนี้นะเป็นเกียร์นะครับออโต้นะครับตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่หารถนะครับกระบะสักคันหนึ่งไปใช้งานนะครับขนของหนักๆนะครับ ตัวเตี้ยเอาอยู่แน่นอน เช่นเดิมนะครับ เป็นรถเกรด A นะครับ ประวัติดีนะครับ คัดประวัติคัดสภาพนะครับ เรารับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกรอไมล์100%นะครับ ของเราคัดมาแล้วนะครับ รถดีแบบนี้เลยนะอ่ะโอเคสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มาดูรูปโฉมกันดีกว่านะครับ เริ่มจากไฟหน้าฮาโลเจนเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่ามาพร้อมรูปโฉมประจำปี 2020 เป็นต้นไปสวยๆแบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อย หล่อๆเลยคันนี้นะครับ สีดำสวยงามนะ สีแท้สีเดิมนะครับ คันนี้สภาพมาเดิมๆคือดีมากแล้วนะครับ แม็กด้านข้างของเขานะครับ เป็นแม็กสี silver นะครับ ยาง Bridgestone นะขอบ 17 นิ้ว ใหญ่ ๆ แบบนี้น่าใช้งานนะครับ แล้วก็ยางปีใหม่ด้วย ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ สีแท้ๆเดิมๆเลยนะครับ นี่มีติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีที่ทำกันรอยนะกันเล็บให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ น่าใช้งานอ่ะเปิดให้ดูหน่อยดีกว่า นี่ นะนี่เลยนะครับ นะตัวเม็ดอาร์คนะครับชัดๆแบบนี้เลยนะครับร่องขอบแซนด์วิชชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้เลยนะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับครบถ้วน นะไม่เคยขายไม่เคยถอดนะรถสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ เกรด A นะมีของเรานะมีการคัดอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้คือเราเปิดให้คุณผู้ชมดูนะ จะได้เพิ่มความมั่นใจนะครับ แล้วของเรานะไม่ใช่แค่แบบว่าคัดรถอย่างเดียวนะครับ เรามีพวกรายงานการตรวจสภาพให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นinspection ของวันดูคาแล้วก็ชีเชอร์ของรถดวนใจนะครับ ของ TTB ก็มีเช่นเดียวกันนี่ เปิดให้ชม อีกอันหนึ่งนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวนะสวยๆเลยนะครับ แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยรถดีนะครับ มาที่ Regent Home Car ถูกต้องแล้วนะ เพราะเราคัดมาให้ทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะนี่มีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็สวยงามนะครับ มีตาไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว entry นะ มีตัวครอบโครเมียมตรงที่เหยียบขึ้นด้วยนะครับนะมีตัวไฟดวงที่ 3 ด้วยอ่ะต่อ นี่เลยนะครับ หัวน็อตด้านข้างเห็นไหมว่าเดิมๆเลยคุณผู้ชมนะครับเพราะมันตัวเป็นตัวเดิมๆเลยนะครับ สภาพดีมากนะ นี่นะครับ และตอนนี้นะใครอยากทราบราคาอันนี้ขอแจ้งเลยนะว่าตอนนี้มีราคาพิเศษสำหรับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นโปรนะครับ Regent Grand Year Sale นะครับลดสูงสุดแห่งปีนะครับ ก็ใครจะซื้อรถตอนนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ ถ้าสนใจอยากทราบราคาก็ รอชมนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ใครสนใจคันนี้นี่เลยช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าเป็น add มานะครับ @RegentHomeCar หรือโทรที่เบอร์ 0894588661 ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ เราไปดูภายในกันดีกว่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูด้วยสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ 150 แรงม้านะ พวงมาลัยสวยๆ แบบนี้เป็นแบบ 3 ก้านนะครับ นี่สวยๆ เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมระบบนะ ตัว Econ Mode และ Power Mode เรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic หน้าจอของเขาก็สามารถเป็นหน้าจอที่เป็น touch screen นะครับ สามารถกด แบบนี้ได้นะครับ เชื่อมต่อวิทยุ AM FM อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ เบาะผ้าก็เป็นเบาะผ้าสีดำสวยงามแบบนี้นะ บอกเลยว่าสภาพดีน่าใช้งานนะสำหรับใครหากระบะสักคันหนึ่งไปใช้งานนะแล้วเป็นตัวเตี้ยในคันนี้ได้เลยนะ ขับขี่ดีแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับตัว Revo นะครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลย นะ นี่มีที่เก็บของต่างๆนะครับเบาะก็เชื่อมต่อคาร์ซีทของเด็กได้เช่นเดิมนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้งานน่าคบหานะตัวนี้นะครับ ในสำหรับคันนี้นะ ใครชอบคันนี้ Toyota Revo นะครับ เป็นตัว 2.4 ตัว Entry Z Edition ปี 2021 คันนี้นะครับ ก็โปรพิเศษแจ้งให้แล้วว่าตอนนี้มีโปร Grand Year Sale นะครับ ลดราคาสูงสุดให้เลยนะครับหันราคาถูกสุดแห่งปีกับเจ้าคันนี้จากราคาเดิม 495,000 เอาไปเลยเพียง 465,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจชอบคันนี้นะครับ แคปหน้าจอส่ง @RegentHomeCar นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 10 หลักนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ใครชอบรถสวยเกรด A แบบนี้ก็ฝากบนนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ